สวัสดีค่ะช่องตามติดชีวิตนักท่องเที่ยววันนี้เรามาตามติดหนุ่มลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์อินโดนีเซียเขาเป็นยูทูบเบอร์อารมณ์ดี ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในเมืองไทยค่ะชื่อช่องของเขาคือช่องชัยทราเวลไปดูคลิปต้นฉบับได้เลยนะคะแอดจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายค่ะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่และอยากจะถามนักท่องเที่ยวถึงความรู้สึกก่อนจะมาถึงเมืองไทยว่ารู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่คุณได้ยินเกี่ยวกับเมืองไทยและเปรียบเทียบกันกับเมื่อมาถึงเมืองไทยได้สัมผัสประสบการณ์จริงๆ คนแรกคือคุณมอริซิโอมาจากชิลีเขาบอกว่านี่เป็นครั้งที่ 3 ของผมในประเทศไทยตอนนี้ผมมาอยู่ที่นี่ได้1 เดือนครึ่งแล้วครับ ผมมาเมืองไทยครั้งแรกเมื่อ 3 ปีก่อนแล้วคุณชัยก็ถามว่าคุณพอจะจำความรู้สึกก่อนจะมาถึงประเทศไทยหรือไม่ตอนอยู่บนเครื่องบินคุณตื่นเต้นกับการเดินทางไหมและสิ่งที่คุณได้ยินมาทำให้คุณคาดหวังอะไรไหมกับประเทศไทย ผมจำได้ว่าครั้งแรกที่ผมมาประเทศไทย ตอนนั้นผมมาจากออสเตรเลีย และผมกำลังเริ่มการเดินทางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และกรุงเทพเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมในเอเชีย จากนั้นผมก็เดินทางจากกรุงเทพไปเกาะพีพีและเกาะต่างๆ และในตอนท้ายของทริปไทยของผมผมก็มาอยู่ที่เชียงใหม่ สิ่งที่ผมได้ยินมาก่อนที่จะมาที่นี่ผมคิดว่าคงจะเป็นเรื่องของอาหารครับ อาหารไทยอร่อยมาก มีรสชาติที่แตกต่างมากมายอะไรทำนองนั้น ผมรู้ว่าที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางที่มีชื่อเสียงที่สุดของชาวออสเตรเลียเพราะมันอยู่ใกล้มาก เทียบกับบาหลีล่ะคุณชัยถาม บาหลีผมคิดว่ามันก็เหมือนกับชายหาดหมู่เกาะพาราไดซ์และอะไรทำนองนั้นพื้นที่มันไม่ใหญ่มาก กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่ใช่ไหมคุณชัยถาม ใช่แม้จะดูล้นหลามไปสักหน่อย แต่ก็น่าตื่นเต้นมากที่ได้เห็นอาหารหลากหลายประเภท เช่นการนวดทุกที่ฉันคิดว่าสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือความมีน้ำใจของผู้คน ผู้คนที่นี่ใจดีมากๆเลยรู้ไหมครับ ทุกคนกระตือรือร้นที่จะช่วยพวกคุณ คุณชัยก็พูดเสริมว่าใช่เลยครับออสเตรเลียคนชิลีก็เช่นกันคนที่มาจากยุโรปไปออสเตรเลียชาวออสเตรเลียก็เป็นมิตรจริงๆเหมือนคนไทย คุณชัยถามเขาว่าผมรู้ว่ามันเป็นประเทศที่แตกต่างกันมาก แต่คุณสามารถเปรียบเทียบกับออสเตรเลียกับไทยได้ไหมครับ ผมคิดว่าที่นี่จะชิลกว่าและสงบกว่านิดหน่อย ไม่มีความเครียดอยู่ที่ไหนคุยกับใครก็ง่าย เป็นเรื่องง่ายที่จะหาสิ่งที่เหมือนกันกับทุกคน มีนักเดินทางจำนวนมากหรือแม้แต่คนในท้องถิ่นที่มีประสบการณ์กับนักเดินทางมากมายคุณชัยบอกว่าโอ้ถือว่าดีจริงๆ นี่เป็นครั้งที่ 3 ของคุณแล้ว คุณรักที่นี่ผมจินตนาการได้ว่าสิ่งที่คุณไม่ชอบต้องมีบ้าง หรือบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปที่นี่มีหรือไม่ครับ คงจะเป็นที่ค่าธรรมเนียม ATM อยากให้มันลดลง ซึ่งบางครั้งอาจยุ่งยากเล็กน้อย แต่ผมจะบอกว่าสิ่งต่างๆ ส่วนใหญ่ค่อนข้างโอเค คุณชัยถามว่าสำหรับคนที่ไม่เคยมาเมืองไทยมาก่อนคุณมีอะไรจะบอกพวกเขาได้บ้าง ผมจะบอกว่าประเทศไทยมีพื้นที่สำหรับนักเดินทางทุกประเภทมีตัวเลือกสำหรับครอบครัว และผู้ที่กำลังมองหางานปาร์ตี้หรือการผจญภัยมันค่อนข้างดีและง่ายต่อการค้นหาสิ่งที่คุณกำลังมองหามันง่ายและสะดวกสบาย เขาบอกว่าผมมาที่นี่คนเดียวตอนนี้แฟนของผมอยู่ที่ออสเตรเลีย แต่ผมไปเที่ยวกับเพื่อนและบางครั้งก็อยู่คนเดียว แต่ก็ดีเหมือนกันเพราะที่นี่เดินทางคนเดียวง่ายจริงๆ ก่อนมาที่นี่ผมคิดว่ามันคงจะน่ากลัวเพราะภาษาที่แตกต่างกันหรืออะไรสักอย่าง แต่จริงๆ แล้วมันง่ายมากมันเข้าใจได้จริงๆ เช่นเรื่องการขนส่งหรือวิธีแก้ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ มันง่ายจริงๆ ดังนั้นคนที่นี่เป็นมิตรจริงๆ ครับ คุณชัยบอกว่าใช่แล้วครับและที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกอย่างประเทศไทย ดังนั้นคุณจะเห็นว่าทำไมมันเหมือนกับไร้ปัญหาเหมือนคุณเพิ่งมาและสนุกไปกับมันมาก คุณชัยถามอีกว่ามีอะไรแปลกๆในประเทศไทยที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเจอบ้างไหมครับ สำหรับผมมันเหมือนกับว่าการเดินทางทางจิตวิญญาณของผมเริ่มต้นที่นี่เช่นกัน ผมได้ค้นพบวัดในศาสนาพุทธและผมรู้สึกประหลาดใจที่การเข้าถึงศาสนาพุทธได้ง่ายดายมีการเปิดกว้างรับผู้คนภายนอกศาสนาพุทธมาพูดคุยกับพระได้ และการฝึกนั่งสมาธิก็เข้าถึงได้จริง ๆ และพวกเขาก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคุณเช่นกัน คุณชัยถามว่าคุณมีอะไรจะฝากแก่ทุกคนไหมครับ จะมาเที่ยวเมืองไทยหรือแม้แต่ประเทศที่อยู่ติดกับประเทศไทย พวกเขาเป็นคนดีจริง ๆ เช่นกันครับ มันน่ากลัวน้อยกว่าที่เห็นในตอนแรกมากบางคนกลัวเพราะภาษาหรือบางทีอาจจะลำบากกับอาหารหรือไม่ชินกับอากาศร้อน แต่หลังจากผ่านไป 2-3 วันไปแล้วคุณจะชินกับมัน ทุกคนที่นี่กระตือรือร้นที่จะช่วยคุณมากดังนั้นเพียงแค่คุณมาเที่ยวให้สนุกก็พอครับ ฟังแล้วชื่นใจค่ะจุดเด่นของเมืองไทยก็คือน้ำใจของคนไทยนี่แหละค่ะ คนที่สองเธอเป็นนักท่องเที่ยวมาจากฝรั่งเศสมีชื่อว่าคุณอลิสค่ะ ฉันอยู่ที่นี่ได้2 สัปดาห์แล้ว และฉันก็เคยมาที่นี่เมื่อปีที่แล้วด้วยตอนฤดูร้อนที่แล้วรอบนี้เพิ่งมาถึงไทยเมื่อวานนี้เองค่ะ ฉันเคยไปที่กรุงเทพและเกาะต่างๆ แล้วคราวนี้ฉันจึงจะขึ้นทางเหนือเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนประมาณนั้น คุณชัยถามว่าคุณลองนึกภาพถึงตอนที่มาเมืองไทยครั้งแรกคุณพอจำได้ไหมครับว่าคุณคิดอย่างไรกับประเทศไทย ก่อนมารู้สึกอย่างไรเทียบกับสิ่งที่ได้เจอจริง ๆ ในประเทศไทยครับ ตอนที่ฉันมาถึงเมืองไทยครั้งแรกอากาศที่นี่ร้อนมากนักท่องเที่ยวมากมายก่อนมาฉันคิดถึงชายหาดที่สวยงามและเกาะสวยงามที่จะไปเที่ยวฉันไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย เพราะฉันจำได้บ้างไม่ได้บ้าง คุณชัยถามว่าจากประสบการณ์ครั้งแรกกับตอนนี้มีข้อเปรียบเทียบอย่างไร จากที่ฉันเคยได้มาแล้วทำให้ฉันได้รู้จักสถานที่ต่างๆ พอมาอีกครั้งทำให้การเดินทางของฉันมันง่ายมาก ผู้คนที่นี่ก็ช่วยเหลือคุณได้ทุกอย่างจริง ๆ และในส่วนกิจกรรมก็มีกิจกรรมให้ทำมากมาย ฉันจำได้ว่าเคยเดินเที่ยวน้ำตกขึ้นน้ำตกและชมช้างในเขตรักษาพันธุ์ช้างได้เห็นวัดจุดชมวิว สิ่งเหล่านี้เป็นวัฒนธรรมอย่างยิ่งการผสมผสานของวัฒนธรรมการท่องเที่ยวได้ลงตัวกิจกรรมปาร์ตี้ท่ามกลางความร้อน และเธอย้ำว่าอากาศมันร้อนมาก เขาถามเธอว่าอากาศร้อนมันดีหรือว่าร้อนมากไป เธอตอบว่ามันดีนะตอนแรกๆมันจะหนักหน่อย แต่ตอนนี้ฉันชินกับอากาศร้อนแล้วค่ะ คุณชัยให้เธอฝากถึงทุกคนที่ยังไม่เคยมาไทยว่าเราจะคาดหวังอะไรได้บ้าง หรือสิ่งที่คุณไม่คาดคิดสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ ในฐานะ backpacker คุณต้องจัดกระเป๋าให้มีน้ำหนักเบา เพราะคุณสามารถหาซื้อของในท้องถิ่นได้ในราคาที่ค่อนข้างถูก เมื่อเทียบกับยุโรปหรือตะวันตกโดยทั่วไป และสิ่งที่ฉันไม่ชอบคือการรบกวนให้ซื้อของซึ่งคุณสามารถรบกวนได้นิดหน่อย ฉันเข้าใจว่าอาจเป็นการท่องเที่ยวประเภทหนึ่งเป็นเศรษฐกิจของพวกเขา คุณชัยพูดเสริมว่าใช่แล้วครับสถานที่ท่องเที่ยวใด ๆ ก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน ใช่ค่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นที่ไทยที่เดียวเขาถามเธอว่าที่เชียงใหม่คุณถูกรบกวนบ่อยไหมครับ ที่เชียงใหม่ฉันไม่ได้รู้สึกถูกรบกวนเลย ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณอลิสที่ติชมได้เป็นอย่างดีค่ะ นักท่องเที่ยวคนที่สามมาจากสหรัฐอเมริกาชื่อว่าคุณแกรนค่ะ คุณชัยถามว่าคุณมาอยู่เชียงใหม่นานหรือยัง และนี่เป็นการมาครั้งแรกหรือไม่ครับ เขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของผมที่มาเมืองไทย ผมอยู่ที่นี่มาประมาณ 25 วันแล้วครับ ผมจะออกจากเชียงใหม่ในอีก 3 วันนี้ โอ้ คุณใกล้จะออกจากเชียงใหม่แล้ว ผมอยากรู้ว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไรที่จะต้องจากที่นี่ครับ คุณแกรนตอบว่าผมรู้สึกเศร้า แต่ผมคิดถึงความหนาวเย็นคุณชัยถามว่าคุณมาจากไหนในอเมริกาครับ เขาตอบว่าผมมาจากโอเรกอนและบินมาเชียงใหม่และพักอยู่ที่นี่ 3-4 วัน ผมแค่ฝึกซ้อมชกมวยไทยมาตลอด และผมคิดว่าถ้าผมจะมาที่นี่ทำไมผมต้องทำสิ่งเดิมๆตลอดเวลาผมจึงไปกรุงเทพ1สัปดาห์จากนั้นผมก็ไปเที่ยวเกาะอีก 2-3 วัน คุณชัยพูดว่าผมนึกภาพออกว่านี่เป็นการเดินทางครั้งแรกของคุณคุณเคยไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาก่อนหรือไม่ครับ คุณแกนตอบว่าใช่ครับผมเคยไปทำงานที่เวียดนามเราสร้างโรงเรียน แต่เราไม่มีเวลาพักร้อนมากนัก คุณเคยทำการวิจัยก่อนที่คุณจะมาถึงที่นี่หรือไม่ครับ คุณคิดอย่างไรกับประเทศไทย และสิ่งที่คุณได้ประสบการณ์จริงในประเทศไทย ผมแค่รู้ว่าภาคเหนือมีนักท่องเที่ยวน้อย และมีประสบการณ์ทางวัฒนธรรมมากกว่าส่วนเกาะต่างๆ เหล่านี้เหมาะอย่างยิ่งหากคุณชอบปาร์ตี้และอยากดำน้ำ และกรุงเทพก็เป็นเพียงเมืองใหญ่ขนาดใหญ่เท่านั้น ผมไม่ได้ทำการวิจัยมากนัก นี่คือสิ่งที่คุณคิดไว้ในตอนแรกใช่ไหมครับ สิ่งที่คุณคาดหวังแบบคร่าวๆ แล้วมันเป็นไปตามที่คุณความคาดหวังเลยหรือเปล่าครับ ทางภาคเหนือทำให้ผมหลงรักมันที่นี่ และนี่เป็นความรู้สึกของผมอย่างแน่นอน เพราะผมไม่ชอบปาร์ตี้หรือดื่มเหล้าผมชอบความเงียบสงบ ทางเหนือนั้นจะใช้ชีวิตแบบชิลๆและไม่มีใครมารบกวนคุณที่จะให้ซื้อของของพวกเขา มันสุดยอดมากเจ๋งสุดๆ แต่ที่กรุงเทพก็เข้าใจได้ง่ายและสะดวกสบายเช่นกัน ตอนนั้นผมคิดว่าตัวเองคงตื่นเต้นมาก เพราะผมไม่เคยไปซูเปอร์ซิตี้เมืองใหญ่ๆ มาก่อนมันเยี่ยมมากใช้งานง่ายสุดๆ และผู้คนก็ใจดีมากครับ คุณชัยก็ถามว่าคุณจะบอกว่าคุณประหลาดใจกับกรุงเทพใช่ไหม ใช่ครับ ผมคิดว่าผู้คนล้นหลามมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณเคยดู The Hangover อะไรทำนองนั้น คุณคิดว่าโอ้เดี๋ยวก่อนมันบ้าไปแล้ว แต่มันก็เยี่ยมมากใช่ไหมครับ ใช่ครับ ใช่ครับ คุณแกรนตอบรับ ทุกอย่างยอดเยี่ยมมาก แต่มีสิ่งที่คุณไม่ชอบหรือสิ่งที่ควรระวังเมื่อมากรุงเทพหรือไม่ ที่พักของผมอยู่ห่างจากถนนข้าวสารเพียงหนึ่งช่วงตึกผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งมาถึงช่วงกลางคืนเสียงค่อนข้างดัง และดังตลอดทั้งคืนคุณควรอยู่ห่างจากตัวเมืองถนนข้าวสารอย่างน้อย2หรือ3ช่วงตึกนะครับ นั่นเป็นคำแนะนำที่ดีเลยครับ บางทีคุณอาจต้องนั่งแท็กซี่ออกไปจากถนนข้าวสารด้วยซ้ำคุณชัยกล่าว ใช่ครับตอนนั้นผมไม่รู้ผมเลือกที่พักเพราะราคามันถูกที่สุด นี่เป็นการเดินทางออกนอกสหรัฐอเมริกาเพียงลำพังครั้งแรกของผมและมันง่ายมาก การเดินทางง่ายมากและทุกคนก็ช่วยเหลือดีมาก หากคุณต้องการอะไรเพียงคุณดาวน์โหลด Grab คุณชัยถามว่าคุณชอบอาหารไทยไหม ผมคิดไม่ออกเลยว่าตอนคุณอยู่สหรัฐอเมริกาคุณจะรู้จักอาหารไทยรสชาติที่นั่นกับที่นี่เป็นอย่างไรครับ อาหารไทยดีกว่ามากและราคาถูกมากร้านอาหารตะวันตกหลายแห่งที่ฉันเคยกินมาเช่นร้านราเมนและซูชินั้นอร่อยดี แต่อาหารไทยมันอร่อยจริงๆ เป็นอาหารที่ถูกที่สุดที่คุณสามารถทานได้ที่นี่และอร่อยมากเบอร์เกอร์ราคาประมาณ 400 บาท แต่ที่ผมเพิ่งกินข้าวเที่ยงข้าวผัดกระเพราหมูไข่ดาวในราคา 90 บาท ราคาถูกมาก และทุกอย่างที่ผมได้ลองกินก็ดีมากด้วยครับ ผมไม่มีประสบการณ์เลวร้ายใด ๆ ในประเทศไทยเลย มันดีมาก ผมกำลังจะถามคุณพอดีว่ามีอะไรบ้างที่คุณพอใจน้อยที่สุด หรือเจออะไรที่ไม่ดีบ้างครับ คุณแกรนก็ตอบว่าผมโชคดีมากกับทริปนี้ ผมไม่ได้มีอะไรขัดข้องกับสิ่งใดเลย ผมรู้สึกซาบซึ้งมากที่ไม่พลาดรถบัสหรือเครื่องบิน และผมไม่ได้ดื่มน้ำหรือผักผลไม้ที่ไม่ดีที่จะทำให้ผมท้องเสีย คุณชัยก็ถามว่าคุณพอจะจำเหตุการณ์ก่อนมาถึงเมืองไทยได้ไหม ความรู้สึกบนเครื่องบินว่าเป็นอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ กับคุณในทริปนี้ครับ เขาก็ตอบว่าผมพยายามเปิดใจให้กว้างผมไม่ได้คาดหวังมากเกินไปสิ่งเดียวที่ฉันสามารถเปรียบเทียบได้คือเวียดนามในเวียดนามหากคุณออกไปนอกเมืองเราทำงานแถวนอกเมือง ซึ่งอยู่ทางชายฝั่งตอนกลางภายนอกเมืองมีสภาพทรุดโทรมมากมีกระท่อมและกระท่อมทำเองจำนวนมากที่สร้างจากโคลนและดินเหนียว แต่ประเทศไทยพัฒนาได้ไกลกว่ามาก ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมากหรือน้อยกว่าเวียดนามแต่มันก็น่าสนใจหากเทียบกันแล้วประเทศไทยพัฒนาไปไกลกว่ามาก ผมไม่ได้คิดวางแผนอะไรเมื่อมาถึงที่นี่ผมจึงคิดออก คุณชัยบอกว่านั่นมีประโยชน์มากขอบคุณมากครับ และคุณมีอะไรจะบอกทุกคนถึงสิ่งที่คุณได้รู้มาบ้างไหมครับ คุณแกรนก็บอกว่าใช่ครับ แค่คุณเปิดใจให้กว้างและสนุกไปกับมันคุณมีเพียงชีวิตเดียวดังนั้น คุณต้องใช้ชีวิตให้สนุกและมีความสุขครับ เราคนไทยได้ฟังก็รู้สึกดีและยินดีต้อนรับค่ะ แล้วคุณชัยก็มาสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวหญิงสองคนพวกเธอมาจากสาธารณรัฐเช็กคือคุณวิกตอเรียและคุณลูซี่ พวกคุณมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ วิกตอเรียกับลูซี่ตอบว่าใช่ค่ะนี่เป็นครั้งแรกของพวกเราที่มาเมืองไทย พวกเราไปกรุงเทพแล้วไปเที่ยวเชียงรายและไปเชียงใหม่ค่ะ คุณชัยถามว่าจากกรุงเทพไปเชียงรายเป็นอย่างไรบ้างครับ พวกเราเดินทางด้วยรถบัสฉันต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีทีเดียวกับรถบัสครั้งแรกในประเทศไทย คุณชัยถามว่าประเทศไทยเป็นครั้งแรกของพวกคุณและอะไรที่ทำให้คุณมาที่นี่ครับ วิกตอเรียตอบว่าพวกเราตัดสินใจมาเป็นอาสาสมัครที่นี่เราต้องการลองประเทศอื่นในเอเชียและประเทศไทยก็ดูเหมือนไม่ต้องกังวลใจอะไร เพราะประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวและหาซื้อได้ง่ายดายตัวอย่างเช่นการเดินทางคุณสามารถไปที่แอปจองรถบัสหรือรถไฟ และไปยังสถานที่ที่คุณต้องการไปได้ คุณได้รู้อะไรเกี่ยวกับประเทศไทยมาก่อนที่จะมาประเทศไทยไหมครับ ลูซี่ตอบว่าฉันสนใจวัฒนธรรมเอเชีย โดยรวมไม่ค่อยสนใจในประเทศไทยมากนักฉันเรียนภาษาจีนดังนั้น ฉันจึงสนใจประเทศจีนมากกว่า แต่เรามีความรู้ทั่วไปอยู่บ้าง และอยากมีประสบการณ์เป็นของตัวเอง เราค้นหาทางออนไลน์และวิกตอเรียเป็นนักวางแผนที่ยอดเยี่ยม เราจะคุยกันถึงสิ่งที่เราอยากจะทำสถานที่ที่เราอยากจะไปเราก็จะค้นหาตั๋วและสิ่งของต่างๆค่ะ คุณชัยถามเป็นอย่างไรบ้างสิ่งที่คุณทำมันตอบสนองความคาดหวังของคุณได้อย่างไรครับ เราหาข้อมูลเมื่อไม่กี่เดือนก่อน และฉันพยายามช่วยเพื่อนๆในการวางแผนการเดินทางมาประเทศไทย ดังนั้นฉันจึงรู้วิธีจองสิ่งของต่างๆ เพราะฉันช่วยพวกเขาเมื่อ 2-3 เดือนก่อน หลังจากที่เรามาถึงเราก็กำลังวางแผนทุกอย่างตามทางของเราค่ะ ถ้าเราชอบเมืองนี้ก็พักอีกหนึ่งคืนเราตัดสินใจณจุดนั้นว่าเราต้องการอยู่หรือไปต่อเมื่อเทียบกับสาธารณรัฐเช็กแล้ววัฒนธรรมมีความแตกต่างกันมาก แต่เป็นสิ่งที่ดีเรารู้สึกขอบคุณที่ผู้คนที่นี่มีน้ำใจและเป็นมิตรและช่วยเหลือดีมาก เมื่อเกิดปัญหาเราขอความช่วยเหลือได้ถามใครสักคนและพยายามสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษหรือแสดงคำแปลหรือแผนที่ให้พวกเขาดู หลังจากนั้นพวกเขาก็จะแสดงให้เราเห็นว่าต้องทำอย่างไร คุณชัยถามสิ่งที่คุณคาดหวังและสิ่งที่คุณได้รับจริงๆจากที่นี่มันเป็นอย่างไร แต่พวกคุณมาที่นี่เพื่อการกุศลใช่ไหมครับ เรากำลังเข้าร่วมโครงการอาสาสมัคร2โครงการโครงการหนึ่งในประเทศมาเลเซีย และอีกหนึ่งโครงการในประเทศไทย และเป็นสิ่งที่เรารอคอยมันมาก พวกคุณมาทำอะไรในประเทศไทยหรือครับ พวกเราพักอยู่ในหมู่บ้านกะรนซึ่งเราต้องการช่วยทำสวนทำอาหารทำงานบ้านบางทีอาจเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของพวกเขาและชนกลุ่มน้อยค่ะ พวกคุณจะบอกหรือสอนคนที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกว่าอย่างไรจริงๆแล้วคนอื่นควรรู้อะไรครับ พวกเธอตอบว่าสาธารณรัฐเช็กเป็นประเทศที่ไม่เชื่อพระเจ้า แต่ผู้คนที่นี่เคร่งครัดศาสนามากมีวัดวาอารามและสิ่งต่างๆมากมาย ดังนั้นจึงควรรู้ว่าต้องทำอย่างไรและควรประพฤติตนอย่างไรในสถานที่นั้นจะดีกว่าค่ะ และเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารเพื่อให้คุณสามารถเพลิดเพลินและมีเวลาอ่านเมนูได้อย่างง่ายดาย มีเมนูอะไรที่พวกคุณชอบกินบ้างไหมครับ โอ้เราสนุกกับการทานผัดไทยและข้าวเหนียวมะม่วงมากลูซี่ชอบผัดไทยส่วนวิกตอเรียเธอชอบข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ โอ้ขอบคุณมากๆครับสาวๆนี่เป็นประโยชน์มากเลยครับคุณมีความคิดฝากถึงทุกคนไหมครับถึงสิ่งที่คุณรู้ วิกตอเรียบอกว่าพยายามอย่าโดนโกงท่องเที่ยวให้มากที่สุดชมวัฒนธรรมพูดคุยกับผู้คนใหม่ๆไม่ต้องกังวลกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพียงแค่ระวังเท่านั้นค่ะ คุณชัยถามว่าคุณกำลังพูดถึงกับดักนักท่องเที่ยวใช่ไหมมันแบบไหนครับ เนื่องจากเราเป็นชาวต่างชาติอย่างเห็นได้ชัดคนในท้องถิ่นบางคนอาจต้องการเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมสำหรับสิ่งต่างๆ คุณชัยถามกลับว่าคุณได้เจออย่างนั้นหรือครับ คุณลูซี่ตอบว่าฉันนึกภาพการนั่งแท็กซี่หรือรถตุกๆได้คุณต้องตกลงราคาก่อนนั่งรถแต่หลังจากนั่งรถแล้วคุณอาจได้ยินราคาอีกราคาหนึ่งดังนั้นฉันแนะนำให้ใช้แอป InDrive หรือ Bolt มันมีประโยชน์มาก นอกจากนี้การนั่งรถบัสท้องถิ่นก็เป็นประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ทีเดียวค่ะ จบไปแล้วค่ะกับการสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวไปดูคลิปเต็มจากช่องชัยทราเวลได้เลยค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์จากช่องของเขากันเลยค่ะ คอมเมนต์แรกได้บอกว่าฉันไปเที่ยวไทยคนเดียว1 เดือนครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วชอบทุกส่วนของมันฉันไปกรุงเทพเชียงใหม่กระบี่เกาะลันตา ภูเก็ตเกาะพะงันแล้วมากรุงเทพแล้วกลับบ้านที่สหราชอาณาจักร คอมเมนต์นี้บอกว่าการมาเยือนประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพในปี 2565 ฉันเพลิดเพลินกับความกว้างใหญ่ของเมืองมีอาหารเครื่องดื่มให้กินมากมาย รวมถึงระบบขนส่งที่ปลอดภัยและสะอาดประเทศไทยมีอีกมากมายให้ฉันไปเยี่ยมชม แต่ฉันแนะนำที่นี่ให้กับทุกคนที่ต้องการสำรวจเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์นี้ก็ได้บอกว่าวิดีโอดีๆทำให้นึกถึงทริปแรกเมื่อ 34 ปีที่แล้วทริปที่เริ่มต้นชีวิตที่นี่เมื่อ 33 ปีเมืองไทยน่าอยู่และยังปลอดภัย คอมเมนต์นี้เป็นของคนไทยได้บอกว่าบทสัมภาษณ์เหล่านั้นเป็นดั่งทองคำดีใจที่ได้ยินความคิดเห็นของผู้คน และดูเหมือนพวกเขาจะค่อนข้างเห็นด้วยเป็นส่วนใหญ่ขอบคุณอีกครั้งครับคุณชัย คอมเมนต์นี้บอกว่าขอบคุณฉันซาบซึ้งกับวิดีโอจริงๆ ฉันจะถึงไทยในเดือนกุมภาพันธ์ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าการสัมภาษณ์ที่สุดยอดเพื่อนของฉันทุกคนที่ใช้ชีวิตเดินทางและมีความสุขในประเทศไทย และฉันจะกลับไปที่นั่นในสัปดาห์หน้าขอบคุณเช่นกัน คอมเมนต์นี้บอกว่าฉันได้ยินมาว่าประเทศไทยเป็นเหมือนสวรรค์บนดินและประเทศไทยก็เหมือนสวรรค์บนดินจริง ๆ และมีคอมเมนต์มาตอบกลับเธอว่าเออไม่จริงหรอกถ้าคุณเดินทางมาช่วงฤดูร้อน แอดคิดว่าน่าจะเป็นคนไทยที่มาตอบเธอค่ะ คอมเมนต์นี้บอกว่าเพิ่งวางแผนไปเที่ยวเมืองไทยวิดีโอนี้ช่วยให้ฉันปรับความคาดหวังได้มาก คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเคล็ดลับการเดินทางแบบมืออาชีพของฉันอย่างที่เธอบอกในตอนท้ายกระโดดขึ้นรถบัสท้องถิ่นแล้วนั่งรถไป 30 นาทีออกไปตรวจสอบแผนที่ของคุณแล้วเริ่มเดินกลับเดิมพันได้เลยว่าคุณจะพบสิ่งที่คุณไม่คาดคิด และหากคุณไม่ต้องการชำระค่าธรรมเนียม ATM ให้เดินเข้าไปในธนาคารและนำเงินสดออกจากเคาน์เตอร์ ซึ่งจะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้ คอมเมนต์นี้ได้บอกว่าฉันไม่รู้อะไรเลย ฉันคาดหวังกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด แต่แค่อยากจะปาร์ตี้และหลีกหนีจากฤดูหนาวในยุโรปมุมมองของฉันเปลี่ยนไปตั้งแต่นั้นมาตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ประเทศไทย คอมเมนต์สุดท้ายบอกสั้นๆว่าฉันกำลังจะไปประเทศไทย จบไปแล้วนะคะกับคลิปและคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณค่ะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องตามติดชีวิตนักท่องเที่ยวขอบคุณมากค่ะ